สุขวรรคที่15ในมนุษย์ทั้งหลายผู้มีเวรกัน พวกเราไม่มีเวรเป็นอยู่สบายดีหนอ ในมนุษย์ทั้งหลายผู้มีเวรกัน พวกเราไม่มีเวรอยู่ ในมนุษย์ทั้งหลายผู้มีความเดือดร้อนกัน พวกเราไม่มีความเดือดร้อนเป็นอยู่สบายดีหนอ ในมนุษย์ทั้งหลายผู้มีความเดือดร้อนกัน พวกเราไม่มีความเดือดร้อนอยู่ ในมนุษย์ทั้งหลายผู้ขวัญขวายกัน พวกเราไม่มีความขวัญขวายเป็นอยู่สบายดีหนอ ในมนุษย์ทั้งหลายผู้มีความขวัญขวาย พวกเราไม่มีความขวัญขวายอยู่ เราผู้ซึ่งไม่มีกิเลสชาติเครื่องกังวล ย่อมเป็นผู้อยู่สบายดีหนอ เราจักเป็นผู้มีปิติเป็นภักษา เหมือนเหล่าเทวดาชั้นอาภัสระ ผู้ชนะย่อมก่อเวร ผู้แพ้ย่อมอยู่เป็นทุกข์ ผู้สงบระงับละความชนะและความแพ้ได้แล้ว ย่อมอยู่เป็นสุข ไฟเสมอด้วยราคะย่อมไม่มี โทษเสมอด้วยโทสะย่อมไม่มี ทุกข์ทั้งหลายเสมอด้วยขันธ์ย่อมไม่มี ความสุขอื่นยิ่งกว่าความสงบย่อมไม่มี ความหิวเป็นโรคอย่างยิ่ง สังขารทั้งหลายเป็นทุกข์อย่างยิ่ง บัณฑิตทราบเนื้อความนั้นตามความเป็นจริงแล้ว กระทำให้แจ้งซึ่งพระนิพพาน เพราะพระนิพพานเป็นสุขอย่างยิ่ง ความไม่มีโรคเป็นลาภอย่างยิ่ง ความสันโดษเป็นทรัพย์อย่างยิ่ง ความคุ้นเคยเป็นญาติอย่างยิ่ง พระนิพพานเป็นสุขอย่างยิ่ง บุคคลดื่มรสอันเกิดแต่วิเวก และรสพระนิพพานเป็นที่เข้าไปสงบ ดื่มรสปิติอันเกิดแต่ธรรม ย่อมเป็นผู้ไม่มีความกระวนกระวาย ไม่มีบาป การพบเห็นเหล่าอริยบุคคลเป็นการดี การอยู่ร่วมด้วยเหล่าอริยบุคคลให้เกิดสุขทุกเมื่อ บุคคลพึงเป็นผู้มีความสุขเป็นนิจแท้จริง เพราะไม่พบเห็นพวกคนพาล เพราะว่าคนเที่ยวไปสมาคมกับคนพาล ย่อมเศร้าโศกตลอดกาลยืดยาวนาน ความอยู่ร่วมกับพวกคนพาลให้เกิดทุกข์เสมอไป เหมือนความอยู่ร่วมด้วยศัตรู ปราชญ์ผู้มีความอยู่ร่วมกันเป็นสุข เหมือนสมาคมแห่งญาติ เพราะฉะนั้นแล ท่านทั้งหลายจงคบหาผู้ที่เป็นปราชญ์และมีปัญญา ทั้งเป็นพหูสูต นำธุระไปเป็นปกติ มีวัตร เป็นอริยบุคคล เป็นสัตบุรุษ มีปัญญาดีเช่นนั้น เหมือนพระจันทร์โคจร ตามคลองแห่งนักษัตรฤกษ์ฉะนั้น